พริกแกงแม่สาลี่ พริกแกงรสเด็ดของดีส่งตรงจากนครนายก มีทั้งหมด 9 ชนิดให้เลือก พริกเผาป่า พริกแกงมัสมั่น พริกแกงใต้ พริกแกงเมืองธรรมดา พริกแกงเผ็ดมาก พริกแกงเผ็ดกลาง พริกแกงส้ม พริกแกงเขียวหวาน และพริกป่น ทุกผลิตภัณฑ์ทำสดใหม่ อร่อยสะอาด ถูกหลักอนามัย คัดสรรแต่วัตถุดิบชั้นดี แหล่งผลิตปลอดภัย ได้รับมาตรฐานฮาลาล ควบคุมโดยสาธารณสุข สามารถเก็บไว้ได้นาน มีอย.รับรอง ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ไม่ทำร้ายสุขภาพ 30 กว่าปีที่มาตรฐานไม่เคยเปลี่ยน ได้รับมาตรฐานโอท็อประดับ 5 ดาว สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะผัด ต้มยำทำแกง รับรองได้ว่าได้รสชาติที่ถูกใจแน่นอน สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เบอร์โทรศัพท์ 061-959-5978 พริกแกงแม่สาลี่ พริกแกงรสเด็ดของดีส่งตรงจากนครนายก